ห้องเหอะ
หัวใจ สวนสวนแอดมินสวนเลยจะตายเนี่ยตายเนี่ย
สวนแล้ว แตกได้ไปแตกไป
เอ้า
รอบนี้นะครับเราจะมานัวเซตใหญ่ให้ดูนะครับก็จะเป็นเซต1,000เซตนี้เนาะแล้วก็จะเป็นเซต2,000เซตนี้นะครับประมาณนี้แล้วกันก็เดี๋ยวไปรับชมในคลิปนะครับใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับไปดูคลิปที่แล้วได้เลยนะครับผมโปรโมทไว้ที่เรียบร้อยแล้วไปเจอกันในคลิปไปมาดิ เจอกูตบ
พี่อาร์ตระวังพี่อาร์ต
หัวทุกดอกไป
ไปไม่ได้ผมไปไม่ได้
หัวทุกดอก ไม่
ทูเมตร
หยอกไม่ถูกดอก
ไปแล้ว
หายไปแล้ว เฮ้ยพันโอ้โหไปเซตเลยไม่รู้ไปดูดิ
พี่อาร์ตระวังบนหัวนั่นน่ะบนสะพาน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  พี่อาร์ตมาพี่อาร์ตมาดิมาหาผม
มาดิ ได้
มาผมทูเมตรทูเมตร
ไปมืดแล้วแต่งแน่
พี่อาร์ตไปเลยไม่รู้เจ็บเป็นพี่อาร์ตอย่าบัง
ไปถอยมาถอยมาถอยมาพี่ไม่ได้บังอิงพี่ไม่ได้บังอิง
เจ็บเป็น เจ็บเป็น
คนละคนไปโดดมาโดดมาโดดมา
เออเจ็บเป็นเจ็บเป็น อยู่ชั้นสามอยู่ชั้นสามพี่
พี่ชั้นสองไปชั้นสองตัวหนึ่งไปเจอเลยหัวทุกดอกไป
ตัวหัว
หัวทุกดอก มองไม่เห็นเลยครับตอนนี้ผมมองไม่เห็น
มาเลย ข้างล่าง ไม่มีไม่มีไม่ใช่แล้วไม่มีไม่มีข้างบนข้างบนข้างบน
เจอปะ ไปนึงพี่ตกไปตกไปนึง ผมลืมเปิดคลิปนะครับขอโทษทีนะครับมันกำลังแบบเปิดคลิปแล้วมันนัวพอดีเลยนะไปเนี่ยชั้นสองไปเจอเลย
พี่อาร์ตนะผมพี่อาร์ตหนึ่งสองสาม ปืนเขียว
เฮ้ย
ใต้คอมอยู่พี่อาร์ต
อีกห้องหนึ่งนะไปพี่วัดอยู่
หน้าผมเขียวดูไปเลย
ไปหา
ไป
อย่าไปหาเดี๋ยวมาแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ทูเมตรทูเมตรทูเมตรพี่อาร์ตดูไปเลย
โอ้ยดอก
ดูไปเลย
เฮ้ย ปล่อยไปปล่อยไป
โดนติดผมติดผมติดติดอะไรไม่รู้
เฮ้ยไม่โดนไปขึ้นอ่ะไป
พี่อาร์ตผมโดนปืนเขียวอยู่ โอ้โหผมป่อมากพี่อาร์ต
ขึ้นได้เหรอขึ้นได้เหรอ
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยตัวผมไม่ไหว
ว้าวตัวเอง2,000นะน้อง
หายอ่ะโดนยิงอ่ะ
เฮ้ยใครมันยิงผมโอ้ไปข้างบนจะขึ้นมานะเฮีย
ยัด เอาไง
เขาไม่ได้ถอด อยู่ข้างบนเนี่ยเอ้ยแต่งหนึ่ง
ขึ้นไปแล้วพี่อาร์ตพี่อาร์ตขึ้นไปแล้วชั้นสามชั้นสามชั้นสามพี่อาร์ตชั้นสี่แล้ว
ชั้นไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะ
เข้าห้องมาแล้วพี่
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งใจเย็นน้อง
เมน
พี่มาพี่มา เอ้าอยู่ไหนวะ
ไปนึงไปนึงเดินเยอะมาก
พี่มาพี่มา
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
โอ้500แตกบึ้มเลยนะครับ
แต่ปืนเขียวอยู่ข้างนอก นี่อยู่หน้าห้องเราเลยพี่อาร์ตเขาอยู่หน้าห้องเราเลย
นะฮะอยู่ไหนวะมองไม่เห็น
ออกนี่เจอเลยออกนี่เจอเลยออกเนี้ยไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างหลังไปข้างหลังตัว แบบกึ่มอะ ตัวเช่ามั้ง มันเป็นแดงไหมน้อง
พี่อาร์ตข้างบน
แดงแดงแดง
ข้างบนปืนเขียวปืนเขียวข้างบน
แดงแดงเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้ว
ผมอาจจะไม่ได้ค่อยได้คุยกับคนดูนะครับขอโทษทีนะเพราะว่ามันนัวมากสำหรับ Casper
พี่อาร์ตไปนึงนะ
โอเคครับ
นี่ผมโดดนี่ดีกว่า
ผม โดดถึงเหรอ
ถึงพี่อาร์ต
ถึงไปดิไปดิไปหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
สอง
ไปตาย
เฮ้ยถึงจังอะ ไอ้เหี้ยไหนอยู่
ด้านหลังเข้าพี่อาร์ตถูกไปเลยหลังถูกไปเลยพี่อาร์ต ถูกไปเลย โอ้โหทึกจัด
โอ้โหตึกไปพี่โดดมา อยู่กับพี่
ชั้นไหนชั้นไหนชั้นไหน
ชั้นสี่ชั้นสี่
อันนี้กำลังไปกำลังไป
เดี๋ยวพี่วัดนะ
ปืนเขียวอยู่ห้องข้างพี่ปืนเขียวอยู่ห้องข้างปืนเขียวอยู่ห้องข้าง
อ๋อไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ เดี๋ยวดิพี่วัดให้
ทูเมตร
ไปไหนนะ
โอ้โหแต่เมื่อกี้ปืนเขียวทูเมตรเลยชั้นสามพี่ชั้นสาม
มองไม่เห็นไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วไอ้สัสเอ้ยไปเจอเลยเอา
ชั้นสามทูเมตรเลยพี่
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ไหน
ชั้นสามหน้าผมดูเป็นเลยอุ้ยสองตัวพี่อาร์ต
พี่ช่วย
สองตัว
ไม่ไหวโดดเลยเนาะ
ถอยโดดมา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 
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหแล้วเขาถือคู่เลยนะครับ
<laughs> แตกแตกแตก
อาร์ตหน้าผมปืนเขียวพี่อาร์ตข้างในปืนเขียวดูไปเลยพี่อาร์ต
ไปไปนึง
ปืนเขียว
ไปโดดมา
โอ้โหไป ปืนเขียวข้างในพี่อาร์ต
เฮ้ย ไปนึงน้อง
ผมโดนพี่เกอร์ตามโดนพี่เกอร์ตามโดนพี่เกอร์ตาม
พี่มา ปืนเขียวแรงมากปืนเชี่ยอะไรอ่ะ มันหนีมันหนีเอ็งโดนนะไปเอ็งอย่าอยู่เฉยนะ
ผมเห็นผมเห็น
สามตัวมาสามตัว
ปืนเขียวดูเม็ด
เออ มาพี่มา
อย่าออกมานะพี่อาร์ตอย่าออกมานะ
โอเคโอเค
ปืนเขียวมันเอาผมพี่ระวังระวัง
ได้ได้ถอยไปเลยถอยไปเลย
ปืนเขียวดูเม็ดปืนเขียวดูเม็ดปืนเขียวในห้องพี่
วิ่งอยู่
ปืนเขียวสองตัวพี่มันมีปืนเขียวอีกตัวหนึ่งอะตัวดำอะ
นี่นะครับผมยิงอยู่นะครับตอนนี้
ปืนเขียวตัวดำพี่อาร์ต
ปืนเขียวตัวดำ
พี่เห็นปืนเขียวตัวดำมันจะมีปืนเขียวตัวดำตัวนึง
อ๋อได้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  ตกชั้นแรกไปแล้วไปดับบันไดกลาง
อาร์ตปืนเขียวหลังปืนเขียวหลังขึ้นไปเลย จะตายเนอะ ตาย
ใช่หรอ
ไม่ใช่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 
เฮีย เฮ้ยนัวมาก ไปนึง
บนพี่อาร์ต
ไปถอยมา
ผมจะตายผมจะตายผมจะตายผมจุ๊บก่อน
โดดไปโดดไปโดดไปจุกไปจุกไปนี่ใส่กระเป๋ายังอ่ะ
กินน้ำวิ่งก่อนกินน้ำวิ่งก่อนใส่แล้วใส่แล้ว
โอเค พี่ลองมา
ไปหลังหลังครับพี่อาร์ต
ข้างหลังไป
ไปห้องนู้นไปห้องนู้นผมจะตาย
ไปไปไปโดดไปโดดไป มาแรงมาแรง
นะลงแล้ว
อู้แรงมากไปพี่มืด
ปืนเขียวพี่อาร์ตผมสวยปืนเขียวดูไปเลยเขียวดูไปเลย
ไปดูไปดู พี่มา
ปืนเขียว
ไม่ถึงจังอ่ะตัวเฮียเนี่ย
ดูเม็ด ล่างสุดแล้วพี่ล่างสุดล่างสุดแล้ว
พี่มาไปล่าสุดพี่อยู่ล่าสุด
มาตามมาพี่อาร์ตมีตัวไปมีตัวไป ไหนไหนผมมาแล้ว
มาน้อง
มีตัวตามหลังพี่มีตัวตามหลังเมื่อกี้มีตัวตามหลัง
ไหนวะไอ้เหี้ยตัวว้าไปสัตว์
อยู่ข้างบนพี่ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
เอาตัวไหน ไปเลยมีติด อยู่ในห้อง
ผมจะตายผมไปข้างบนนะผมขึ้นมาบนนะผมขึ้นมาบน
เองโดด สวนเลยไปสวนเลย
ขึ้นมาพี่อาร์ตพี่อาร์ตขึ้นมารอล่างเดี๋ยวผมรอล่างให้
โอเคได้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 
พี่อาร์ต พี่อาร์ตจูไปเลยโอ้โหเหี้ยมันไล่ผม
เอาเลยหนีเลยหนีเลย
ผมจะตาย หนีอยู่หนีอยู่พี่วัดไปได้พี่วัดได้ไปเลยผมยันที่
ได้ได้ได้ ได้ได้ชั้นสี่พี่มา ข้างหลังพี่อยู่ข้างหลัง โอ้มันถือกันจังอ่ะ
มา มาพี่อาร์ต
อุ้ยไปไป
เดี๋ยวพี่อาร์ตดูเม็ด
ไปนึงถอยมาสองตัว
ผมจะตาย ผมตายผมตายแน่ผมตายแน่พี่อาร์ตกูตาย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 เลือดเหลือ10เลือดเหลือ10เลือดเหลือ4 รอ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 ผมตายเรียบร้อยโอ้โห้
ไม่ตายไม่ตายพี่ช่วยอยู่ เออเลยหนีหนีไปน้องโอ
ปืนอะไรอ่ะแรงจังอ่ะ รู้สึกอ่ะแบบผมยิงเหมือนไม่เข้าอ่ะพี่อาร์ต
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรออีกนิดนึง
โอ้ยของ
ผมเอาตัวเส้นเดี๋ยวขอตัวเส้นให้ไปก่อนนะครับไม่น่าไหวนะ ไป
หน้าเรา
ไม่แอบไปแอบไป
เนี่ยแอมห้องนี้ผมแอมห้องนี้
ได้ได้ อุ้ย2,000กี่ตัวมันน่ะไอ้เหี้ย ไปมาแล้วเดี๋ยวพี่รอให้
ผมพี่มาบอกฝั่งนี้นะพี่มาบอกฝั่งนี้นะพี่รอ
ได้เดี๋ยวพี่รอให้ แตก500นะครับ ไม่ใช่นี่ฟาร์มเก่า
พี่ตึกเหมือนกัน
ครับ เฮ้ยมาแล้วไปโอ้แรงมาก
พี่มาพี่อาร์มา
รอมาแล้วรอมาแล้ว
มาแล้วคุณไปเลย
ไปหนีก่อนหนีก่อนไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวหนีก่อนไปหนีมาหนีมาเฮียโดดมาดิชั้นสี่อะรออยู่
เร็ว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  ไม่ไหวอะ
รออยู่
เดี๋ยวโอ้โหลงชั้นสามเลยพี่
ไม่เป็นไร เฮ้ยชั้นสี่พี่บัสให้ไป
ผมกำลังวิ่งไปพี่อาร์ตขึ้นบันไดกลางอยู่พี่อาร์ต ผมมาแล้วพี่อาร์ตสองตัว ทูเมตร
ไปนึงไม่
ทูเมตร
work ไม่ work ไม่ work โดดมาก่อนน้องขอร้อง
โอเคผมอยู่เนี่ยผมอยู่มาพี่อาร์ต
พี่มาอยู่พี่มาอยู่
เร็วเร็วเร็วผมรออยู่ผมรออยู่ รออยู่เดี๋ยวผมวิ่งสวนไปพี่อาร์ตหลังตัวหลังพี่อาร์ตตัวหลังนี่ตัวหลังนี่ ทูเมตรเลย
เดี๋ยวนะกูมืด
โอ้
ไปกูมืดทำไมกูมืดบ่อยจังอะ
พี่อาร์ตโดดไปชั้นสามโดดไปชั้นสามโดดไปชั้นสามพี่อาร์ตโดดไปชั้นสอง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 
เออ โดดมาแล้วโดดมาแล้ว
พี่อาร์ตเอาทูเมตรเลยทูเมตรเลย
ยิงอยู่
โอ้นี่เซฟพี่อาร์ตพี่หลังพี่อาร์ตหลังพี่อาร์ตวิ่งไปแล้วเขาวิ่งไปตรงกลางแล้ว
เฮียทำไมกูมืดบ่อยจังวะ โอเคโอเควิ่งอยู่วิ่งอยู่
บันไดกลางบันไดกลางหน้าผมหน้าผม
ไปข้างหลัง ไปฝั่งนึง
ทูเมตรทูเมตรโอ้ข้างในมีข้างในมีระวังพี่อาร์ต
ไปหนึ่งอะ ขอโทษ
พี่อาร์ตมันอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งพี่อาร์ต
เดี๋ยวพี่ไป
ทูเมตรทูเมตรบันไดกลางทูเมตรเลย
ไม่ work
ขึ้นไปแล้ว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 เอ้า
เอาไก่ก่อนได้ปะ เป็นไง ไปพี่วัดอยู่
อาร์ตทูเมตรเลยทูเมตรเลย
ไม่ work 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 ไปไม่ work หนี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 
ไงข้างในข้างใน
ผมขอตั้งหลักก่อนหนึ่ง
มานี่มาเอามาเอามาเอามาเดี๋ยวมา
มา
ทูเมตรทูเมตรเลยผมวัดอยู่พี่อาร์ตทูเมตรเลยตัวเนี้ย
ข้างหลังไป
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเดียวพี่อาร์ตข้างหลังหลังตัวเดียววัดเลยวัดเลยวัดเลยตัวตุ๊ดวัดตุ๊ดวัดตุ๊ด โอ้ไม่ได้ว่ะผมวัดไม่ได้มันเอาผมมันเอาผม
ยิงอยู่ หลบไอ้พี่รอฉันข้างบนนะ
ไปพี่อาร์ตมาไป
พี่อยู่ข้างบนนะ
พี่อาร์ตพี่อาร์ตผมมาแล้วพี่อาร์ต
เอาดิไป
ทูเมตรตัวเมตรตัวหน้าพี่อ่ะตัวหน้าพี่อ่ะทูเมตรเลย
เฮ้ยมุดเลย
พี่อาร์ต
โอ้สองมันกูเต้ ไปไหนไปโอเคไป โอเคมือนะครับ
ด้านหลัง ข้างบนข้างบนพี่อาร์ตระวังระวัง
โดน ถอยมาถอยมา
ข้างล่างข้างล่างขึ้นมาแล้วพี่อาร์ตขึ้นมาแล้ว
หมดทุกดอกไป
ทูเมตร ทูเมตรเลยทูเมตรเลยไม่ตายก็โกงแล้วเนี่ย
ฮะ
โอ้โหพี่อาร์ตหลัง
เฮ้ยไปนึง พี่
บันไดกลางพี่อาร์ตพี่อาร์ตข้างล่างเลยพี่อาร์ต
ไปดิ ถอยมาถอยมา
อยู่นี่อยู่นี่รอเลยรอดักหัวเลยรอดักหัวเลยรอดักหัวเลย
รอมันวิ่งมา ให้ยิงกูวะ
พี่อาร์ตนี่ไง
เออเห็นแล้วสองตัว
ขึ้นเลยพี่อาร์ตถ้างั้นอ่ะขึ้นเลย
ไปเดี๋ยว
โดนยิงพี่ไม่ไหว
ชนะชนะ
พี่อาร์ต damage หลักพี่อาร์ตมันขึ้นมาแล้วนี่ไง
เออยิงอยู่
เข้ามาในห้องเข้ามาในห้องโอ้โหออกห้องออกห้องต้องวิ่งสวนพี่
ไปพี่มืดอีกแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยมันไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์ไปพี่โดนนะ พี่บัสอยู่น้องชั้นสี่ชั้นสี่
เออผมอยู่ข้างบนกับมันตัวนึง มาแล้วมาแล้วพี่อาร์ตมาไปหาพี่ระวัง
โอเคได้วิ่งอยู่
ทูเมตรพี่อาร์ต
รอมันสวนเองนะ พี่ work ไม่
ทูเมตรเลยเนี่ยตัวที่ไล่พี่เนี่ยตัวที่ไล่พี่เนี่ยโอ้โห
work ไม่ work กับพี่เท่าไหร่ไม่ work กับพี่เท่าไหร่เป็นหนึ่งนะ
ตายหนึ่ง
โอเคสวย
เฮ้ยกูตาย
หนีมาน้อง
กูตาย
หนีไปหนีไปหนีไปมันไม่สนใจหรอกมันสนใจแต่กูเนี่ย
พี่อาร์ตสวนได้ป่ะสวนได้ป่ะพี่อาร์ตสวนได้ป่ะ
ไปได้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 วิ่งไปอยู่
ตัวเดียวมันไปอยู่นู่นมันอยู่ข้างหลังนู่นพี่อาร์ตสวนหลังสวนหลังสวนหลังนี่
ไปพี่เวิร์กไปพี่จะตายไอ้ไปพี่แตกยังไม่แตก
โอ้โหคุณอสุนะจะแตกให้ได้เลย
ไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยมึงต้องดูกูไอ้สัตว์กูจะตายหลายรอบเลยไปห้องไป
มันใจความอยู่มันใจความอยู่โอ้ยกูตาย โอ้โห
โอ้กูมืดอีกแล้วกูมืดอีกแล้วเอาไงขอเขาอีกเซตนึงปะล่ะ
พันสู้ไม่ไหวอ่ะ มันสู้ไม่ไหวหรอกครับ สวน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 นี่เนี่ยตัวเนี้ยชื่อเล็กเนี่ยชื่อตั้นเนี่ย
สวนอยู่ สวนอยู่น้องเออไม่เข้าไป ไม่ห้องไม่ห้องแล้วเราสวน
ชื่อตั้นชื่อตั้นชื่อตั้นชื่อยาวเลยชื่อยาวต่อชื่อยาวต่อ ชื่อตั้นพี่อาร์ตผมไว้กับชื่อตั้นอยู่พี่อาร์ต
เออ เออช่วยอยู่ช่วยอยู่
ไปเลย ไปเลยจะเล็กจะเล็กจะเล็ก
ชั้นเล็กชั้นเล็กวิ่งอยู่ไปหันหลังได้ไหมหันหลังสวนได้ไหมไป
จะเล็ก โอ้มันขึ้นแล้ว
เฮ้ยโว้ย
อ้าพี่อาร์ต
ไม่ไหว ไปนะผมแก้มืออีกรอบนึงนะไม่งั้นแบบ ไอ้เหี้ยมันคาใจว่ะ ทำไมวะไม่ผมแตกตลอดเลยวะ ไอ้ไปจะ
อาร์ตนะผมพี่อาร์ต อย่าวัดนะอย่าวัดนะอย่าวัดนะเพื่อนเขามาพี่อาร์ต
โอเคพี่ถอยละ ไปไป
เล่นเล่นเล่นมุมมาเล่นเล่นเหลี่ยมมาพี่อาร์ตผมรอยิงให้พี่เข้าไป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 
ไป
ยิงโล่พี่อาร์ตเอาพี่อาร์ตเอาดูไปเลย
เอาดิดิ ไปหนึ่งไป
ตัวไหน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 
ไปออกมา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 
เดี๋ยวพวกผมหามุมหาตัว
เฮ้ยพี่ตกชั้นหนึ่งนะ ตกชั้นหนึ่ง
มืดอีกแล้วเหรอ
โลอะไรอ่ะไม่ได้มืดหรอก เข้ามา
ผมยกอยู่พี่อาร์ตระวังระวังข้างหลังพี่มีตัว
ไปข้างหลังข้างหลังข้างหลังเจ็บ
โลบักเขาโลบักเขาโลบัก
ไม่รู้กูยิงหมด <laughs> ขอเชี่ยมันหนึ่งไหม
ตุกตัวไอ้ตุกตัวเฮียอะไร
เฮ้ยตัว ไอ้ไปยังพาขำที่ตัวมา
โอ้ยกูโดนเมียกูโดนอะไรยิงไม่รู้พี่อาร์ตสวนสวน
ไปดิ
สวน
โอ้ทุกดอกไอ้ไปพี่ตกชั้นหนึ่ง
ไปไปตัวหนึ่งไปหนึ่งตัว
ไปพี่ตกชั้นหนึ่ง
เขาอยู่กูพี่ตัวเดียว
ไหนวิ่งอยู่วิ่งอยู่ยังไม่ถึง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 วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่จะถึงแล้วจะถึงแล้ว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 
สองตัวแล้ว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  เออเดี๋ยวผมมาแล้วผมสวนสวนพี่อาร์ตสวนสวนสวน
เมื่อกี้มึงตกลงกันว่าไงนะเล่นขั้นต่ำ
จะตาย
ไปหนึ่งไม่ห้องไป
กูวิ่งไปห้องนี้ก่อน
เฮ้ยกูติดอะไรวะ
กูล่วงชั้นหนึ่งพี่
อยู่ไหนวะ อ่ะ
ยาวเลย
วิ่งมาวิ่งมาแป๊บ
ล่วงชั้นหนึ่งพี่อาร์ต
ไม่วิ่งอยู่ไหนอะ ไปสวน
ด้านหลัง ชื่อยาวชื่อยาวพี่อาร์ตชื่อยาวชื่อยาวเจ็บมาก ชื่อตั้นอยู่มุมห้องพี่อาร์ตชื่อตั้นมุมห้อง เรือตาย
หนีดิ
ข้างนอกพี่อาร์ตข้างนอกข้างนอกข้างนอก
กูติด หนีก่อนไปดูดิมันเฮียอะไรนี่เต็มไปหมดเลย
โอ้
ไอ้เฮียไก่เฮีย
หนีไปเลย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 
เจอกันเจอกันชั้นสองเฮ้ยเจอกันชั้นห้าไปเจอกันชั้นห้า
ขึ้นหมดแล้วขึ้นหมดแล้ว
เจอกันชั้นห้า แล้วสวนนะ3 2 1สวน
โอ้โหไอ้เหี้ยมันโอ้โหมันจู้สบายเลย พี่อาร์ตอีกตัวหนึ่งอยู่บันไดกลางพี่อาร์ตเห็นปะ
ไปพี่วัดอยู่
อยู่
อ่ะไหนไหนไหน
บันไดกลางพี่อาร์ตมาหาพี่ระวังระวัง
เออจุกอยู่
ออกมาพี่อาร์ตออกมาออกมา
อ่ะออกแล้วออกแล้ว
สวนสวนสวนชื่อยาวชื่อยาว
พี่มืดไปไก่ยิงพี่ ไก่ยิงพี่เจ็บมากพี่โดดเออ
โอ้โห เดี๋ยวไปตายหนึ่งไก่ตายหนึ่ง
ไม่ไหวปะ สวยสวยสวยโดดขึ้นมาขึ้นมาไป
มาสวนสวนสวนแล้วสวน
โอ้ เฮ้ยเฮีย
ระวังพี่อาร์ตระวัง
เออ
พี่อาร์ตขึ้นมาแล้วทูเมตรพี่อาร์ตทูเมตรเลยทูเมตรเลยตัวเนี้ย
เออพี่ยิงอยู่
ทูเมตรจะตาย
เออยิงอยู่
ไอ้นี่
ไปถอยมา
โอ้ไม่ตายเฮีย
ถอยมาเข้าห้องเข้าห้องเราโดนไก่ยิงไป
ยิงสวนยิงสวนได้ปะ พี่อาร์ตเข้ามาโอ้กูโดนติดโล่ใครเนี่ย
จะอยู่ใกล้พี่อย่าอยู่ใกล้พี่
พี่อาร์ตโดดไปชั้นสี่โดดไปชั้นสี่ถ้าไม่ไหวโดดไปชั้นสี่
ได้ไม่ไหวอยู่
ผมมาแล้ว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 โดดมาโดดมาโดดมา
มาชั้นสี่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ไหนวะ
สวนสวนนี่
น่าจะ1,500
เฮ้ยเซิร์ฟค้างเซิร์ฟค้าง
ไปเจ้าค้าง โอ้กำลังมาเลยเฮีย โอ้กำลังมาเลย คืออะไรไป
ตั้งโลขึ้นตั้งโลขึ้นตั้งโลขึ้นโอ้โหวิ่งติดพี่อาร์ตตัวก็อ้วน
เอ้า
อ๋อ
เอาตัวไหนแอดมินไหมแอดมินสุดหล่อ
พี่อาร์ตพี่อาร์ต เอาไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่อาร์ต เอาชื่อตั้นอยู่ดีกว่า
มาดิ
ผมจูก็อยู่ผมจูก็อยู่หาชื่อตั้นนี่ชื่อตั้นอยู่นี่ชื่อตั้นอยู่ลินนี่
ได้ชื่อสั้นนะ
เฮ้ยพี่อาร์ตผมมืดเฮ้ยผมมืดโดนเลยวะ อ๋อไม่มีพันด้วย
ไหนวะ
ครับผมมาพี่อาร์ต
ไหน
พี่อาร์ตหน้าผม
ไปดิ เฮ้ยปันไปปัน
พันพี่อาร์ตจูไปเลย
แตกไหมไม่แตกหาย
ไม่แตก โอ้อยู่ชั้นสามชั้นสาม
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ไป ข้างบนนะไประวัง เฮ้ยมา ไล่เลยเฮ้ยไอ้เชี่ยยาเฮ้บเฮ้บ
แอดมินแอดมินแอดมินพี่อาร์ตแอดมินเอาแอดมินเอาแอดมินในห้องพี่อาร์ต
อ่ะวิ่งอยู่วิ่งอยู่
เอาไปนู่นแล้วไปนู่นแอดมินไปนู่นแล้ว
ไหนวะ ไปชื่อสั้นได้ไหม
พี่อาร์ตผมโดนไปนึงผมโดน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 
หน้าพี่ข้างหลัง อ่ะ ไปข้างหลังเจ็บ
ผมโดนอยู่ จูก็อยู่
แอดมินเจ็บ
แต่ผมโดนหลังให้ผมโดนหลังให้ผมโดนหลังให้
ได้โดดมาโดดมา
เอาชื่อตั้นพี่อาร์ต แอดมิน แอดมินเนาะไอ้ชื่อตั้นชื่อตั้น กูยิงแอดมินอยู่นะพี่กูไล่แอดมินให้อยู่
ไล่ไปไล่ไป เข้ามา
อันนี้แอดมินอะ
ไปพี่ห้อง
กูโดนพี่กูจะตายกูจะตาย
พี่ยิงอยู่
ทูเมตรทูเมตรเลยชื่อตั้น
ไปโดดไปโดด
ชื่อตั้นมุมห้องพี่อาร์ตชื่อตั้นมุมห้อง
โดดไปโดด
จุกอยู่จุกอยู่เร็ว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 
ได้พี่ไปอยู่พี่ไปหาอยู่ เอาตัวไหนดีวะ
พี่อาร์ตระวัง เอาชื่อตั้นก่อนก็ได้พี่ พี่อาร์ตหลัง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 ชื่อตั้นหลังพี่อาร์ต
ไปข้างนอก
ชื่อตั้นเนี่ยทูเมตรเลย
ยิงอยู่
ไล่ตุดตุดไล่ตุด โอ้โหเฮียแอดมินไอ้ชื่อตั้นหลังพี่อาร์ต
ยิงอยู่ ไปเข้าห้องได้ปะ
โอ้เขายิงมุมเขายิงมุมระวังระวัง
ไปพี่มา
ไปหนึ่งพี่อาร์ตพี่อาร์ตไปหนึ่ง
ไปอยู่ไหน
ผมยิงแอดมินอยู่
ไปดิ เข้าห้องมาเลยเข้าห้องมา ไปข้างในห้องเจ็บแล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว พี่อาร์ตปิดห้องไม่ได้นะโดนแอดมิน
ไปนึง
แอดมิน
ฮะ ปวดนิ้วจัด
แอดมิน ข้างนอกเดี๋ยวผมโดนยันสี่พี่อาร์ตรอกัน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 
ได้พี่จุกอยู่พี่จุกอยู่ พี่จุกอยู่พี่จุกอยู่
เอาแอดมินนะแอดมินนะ
พร้อม
หนึ่งสองสามพี่อาร์ตเอาแอดมินแอดมินเนี่ยถูกไปเลย
เป็นกูมืด
เอา พี่อาร์ตแอดมินแอดมิน
กูโดนอะไรวะไปชื่อฉันเจ็บมาก
เข้าไปข้างในเร็ว แอดมินข้างในกูยิงถูกไปเลยพี่อาร์ตเนี่ย
ไปนะ แอดมิน
แอดมินข้างนอกแอดมินข้างนอก
ยิงอยู่
โอ้เอาแล้วทำไมกูอยู่คนเดียวแอดมิน
ไม่เจ็บ
พี่อาร์ตที่ด้านหลังที่ด้านหลังที่ด้านแตกแตกแน่นอน กูล่วงไอ้เหี้ยเอ้ยมีดเสียบฟันกู
ฮะ ฮะ
พี่อาร์ตที่ด้านชั้นสี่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 ชั้นสาม
ฮะ มีอยู่ ชั้นสามมีอยู่
ชั้นสาม ชั้นสามมาได้กันกูโดนกูโดนกูโดน
ชื่อสั้นใช่ปะ
ที่ด้านที่ด้านที่ด้านพี่อาร์ต
โอ้ยไปพี่มืดมืดตึ๊บเลย
เฮ้ย ที่ด้าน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 จะตาย
มืดตื่นเลย ไม่ตื่นแล้วไม่ตื่นแล้วหายตื่นแล้ว ออกมา โอ้ไก่มันยิงกว่าไปเข้าห้องเหอะเข้าห้องเหอะ
เหนื่อยตาย สวนสวนแอดมินสวนเลยจะตายเนี่ยตายเนี่ย
ส่วนแล้ว แตกได้ไปแตกไป
เอ้า
แตก ไปมันไปมันหนีมันหนีชั้นสองชั้นหนึ่ง
ผมได้แค่ตัวพี่
ที่ได้หัวเปล่า
สวย
โอ้ขาดปืนนะครับโอเคถือว่าได้คืนอยู่ก็ยังดีไปยิงแตกเหรอ
เอ้ยผมได้ปืนผมได้ปืน
สวยครบดิ
ขาดเป๋า
บายมีครบเลย
เอาพี่ได้เป๋าเออสวยผม
โอเค
โอ้ดูไอ้ไฟแบก้มากนะครับทุกคน
โอ เอ้าใครยิง
ไป
ใช่เหรอ
เออ
เอามา โอ้ย
โหยังแบกอ่ะ
อย่างมันอ่ะเฮียมันต้องงี้ดิ
ต้องให้เครดิตผมนะคร
โอัเคครับก็ถือว่าแบกคนละเซิร์ฟตามยังไงวะ
บ ตัวไหนเอาอย่างนี้พี่แผนอย่างเงี้ยแผนคืออย่างนี้พี่ตัวไหนแหลมพี่เอาตัวนั้นกันเลยตัวไหนที่มันอยู่ในเป้าสายตาที่มันแบบดูโดดเด่นอ่ะ
อะไร สรุ ปมีหมด
แบบจังหวะสมมติพี่ยืนวัดกับไอ้เหี้ยนั่นอยู่ป่ะแล้วไอ้เหี้ยนั่นมันแบบยืนยิงฟรีอ่ะพี่ก็โฟกัสไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
ได้ แต่ประเด็นคือกูเป็นคนโดนไอ้เหี้ย ชื่อก็เหมือนกันนะผมเปลี่ยนชื่อมานะครับแบบ
มาละ จะถามนะเอาเลยปะเอานี่นะเดี๋ยวจะถาม
เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ฮะทำไมกูโดดมาแล้วกูมืด ไปมันตามเอง
ยิงกันอยู่แอดแต่เพื่อนยิงผมทุกเม็ดเลย
แอดมินเจ็บไปกูไม่เลย
จะบังแอดมินดูไปเลยกูล็อกเลยกูเล่นโปรล็อกพี่อาร์ต ชั้นสองพี่อาร์ตกูอยู่ชั้นสองพี่อาร์ต
ได้ชั้นสองวิ่งอยู่ไปเอ้าไปเดี๋ยวพี่ตามหลังเอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วผมมาแล้วเอา
ไหนวะไปปะ
มานี่นะผม
โอเค
จุตันจุตันจุตันขบวน
พี่สั้นได้ หายไปแล้ว
ชั้นสามแล้ว
เกี้ยวแอดมินนะไป
แอดมินโอ้โหอะไรอยู่ แอดมินอยู่ไหน
แอดมินอยู่ห้อง
ออกมาพี่อาร์ตออกมาพี่อาร์ตออกมาพี่อาร์ตออกมา
ออกมาแล้ว
ออกมา จุตันจุตันจุตันเห็นปะ
ไปหนึ่งขอปั๊มยา
เข้าไปห้องนู้นแล้วเข้าไปห้องนู้นแล้วพี่
โอเคโอเค ตาม เอาไก่ได้ไหมเฮีย
ชั้นไหนวะ ชั้นล่าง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  เนี่ยพี่อาร์ตหลัง
เห็นปะ
เอาไอ้นี่นะ
ไม่มีใช่ปะ
ไอ้มินพี่อาร์ตทูเม็ด ทูเม็ด ชื่อตั้นพี่อาร์ตหลังชื่อตั้นทูเม็ดเลยโอ้โหพี่อาร์ตวิ่งมาบันป่ากระสุนนี่แหละ ไอ้มินทูเม็ดไอ้ชื่อตั้นทูเม็ดเลย
ไปไหนหาก่อน
ไอ้มินทูเม็ดไอ้มินทูเม็ด
อาจจะปวดหัวนิดนึงนะขอโทษด้วยนะครับแล้วมันยิงกันเองไป
ชื่อตั้น ชื่อตั้น
เฮ้ย
ไป
กูเตก
โอ้พี่อาร์ต
<laughs> โอ้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับไว้เจอคลิปอะไรต่อไปนะครับไว้เจอคลิปหน้านะสวัสดีก็บ๊ายบาย
เอาไปขอโซโล่เลย